รอก่อน
โอ้ยคุณได้มันไหนทองอยู่สองโต้นั่น มันไหนทองแล้วนั่น นี่มุมมุมนี่มุมนี่กินนี่ป้านี่ นับ นั่นเด้นั่นเด้ป้าตองว่ะอย่างหลายเลยต้มเออ โอ้ยต้มอย่าวางนี่อย่าวางอย่าวางเออ ไอพี่เตยอยู่
โอ้ยเป็นไรจะไม่ออกเป็นไรอะไรจะไม่ออกคุณอะไรจะไม่ออก
นี่แหละแขกคือมา จับของป้อนยันเลย
หลายหลาย
ตัวนี้ก้อนนี่นี่มันตัง
ป่ายังยังหลาย
ก็ไปหาก่อน
เด้อเด้อเด้อ ไปไปเร็ว
นี่เนี่ยปลาบึกลงก่อนนี่มันดิ่นที่ส้มแห้งน้ำโขดนะ
ลูกปลาสวายด้วยนี่ปลาสวายปลาสวาย
บึกบึกหวายบึกเขาผสมได้นี่แต่แม่นเป็นบึกอีหลีนะมันเป็นตะตั้นเหมือนเจลาโต้
เห็นบ่
บึกสวายเลย
ปลาสวายด้วยนี่ พี่รอพี่รอเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวน้อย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 เบา
แดง
เด้โตบางอย่าง
ได้ไหมบ่
ได้เด้อไปลึกๆครับลงไปยังไงครับ
<laughs>